ปรากฏเมื่อวานนี้ครับดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในระหว่างที่ทรัมป์เนี่ยเขาให้การต้อนรับผู้นำของอิสราเอลนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่เดินทางมาเยือนทำเนียบขาวก็บ่งบอกได้เลยครับถึงความสำคัญของอิสราเอลที่มีต่อรัฐบาลสหรัฐในยุคของทรัมป์ว่าทำไมถึงต้องเป็นเนทันยาฮูที่มาก่อนใครเพื่อนเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงการแถลงข่าวเนี่ยแหละครับปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยจู่ๆเขาพูดขึ้นมาว่าเขาอยากจะเทคโอเวอร์ฉนวนกาซาครับแล้วจากนั้นสหรัฐจะเข้าไปทำการพัฒนาพื้นที่จะก่อให้เกิดการจ้างงานไปจัดการกับเรื่องของกับระเบิดแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแต่ทีนี้นักข่าวก็สอบถามเหมือนกันแล้วชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ไปไหนล่ะปรากฏว่าสิ่งที่ทรัมป์ตอบมาก็จะคล้ายคลึงกันกับสิ่งที่ทรัมป์เคยตอบมาหรือว่าเป็นนโยบายของเขาก่อนหน้านี้คือทรัมป์อยากจะให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาไปอยู่ในพื้นที่อื่นคือประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์หรือว่าจอร์แดนครับนี่กลายเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วทางด้านของเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลก็แน่นอนครับเห็นด้วยกับแนวคิดของทรัมป์แต่ปัญหาก็คือแนวคิดของทรัมป์เนี่ยจะเปรียบเสมือนเป็นการไปปิดประตูเรื่องของการหาทางออกแบบสองรัฐ two state solution ที่ควรจะมีทั้งรัฐอิสราเอลที่ควรจะมีทั้งรัฐปาเลสไตน์ปรากฏไปไปมาๆจะเหลือเพียงแค่รัฐอิสราเอลเท่านั้นแล้วโอกาสที่จะมีการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ในยุคของทรัมป์จึงเป็นไปได้ยากมากจนถึงอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งวันนี้ผมก็สอบถามอาจารย์สมภพมณรังสรรค์เหมือนกันนะครับคือทำไมทรัมป์เนี่ยถึงจู่ๆมาพูดประเด็นว่าเขาอยากจะเทคโอเวอร์อยากจะมาครอบครองฉนวนกาซาอาจารย์สมภพก็มองแบบนี้ครับก็เหมือนทุกกรณีฮะทรัมป์เนี่ย จะมีการขู่ก่อนครับจะมีการขู่เสร็จแล้วก็จะมีการปลอบแล้วก็จะมีการยื่นเงื่อนไขถ้าเกิดไม่ทำตามก็อาจจะมีบทลงโทษคือตอนนี้เนี่ยข้อตกลงในการหยุดยิงระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นในเฟสที่หนึ่งเท่านั้นนะครับแล้วเฟสอื่นๆจะเป็นเฟสที่สอง สามโดยเฉพาะการนำไปสู่การหยุดยิงแบบถาวรเลยเนี่ยยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ออกมาพูดแบบนี้ชัดๆเลยเนี่ยว่าสหรัฐอยากจะเทคโอเวอร์ฉนวนกาซาคือการส่งสัญญาณไปถึงทางกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซานั่นแหละว่าถ้าจะมีการเจรจาต่อไปเนี่ยสุดท้ายเฟสสองเฟสสามต้องมาแล้วสุดท้ายต้องสามารถเจรจาแล้วก็ตกลงกันได้เพื่อนำไปสู่การหยุดยิงแบบถาวรไม่อย่างนั้นสหรัฐอเมริกาอาจจะถึงขั้นเข้ามาแทรกแซงในพื้นที่ฉนวนกาซาได้นะครับ